สวัสดีครับ วันนี้เรามาเที่ยวงาน ลอยกระเอ้ยไม่ใช่ดิไอ้ว่าพายเรือแข่งเรือนะครับ
ไม่ได้จริงๆครับ รอดูธงครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคลิปวิดีโอใหม่ของเพจไม้ม้วนแกลเลอรี่นะคะ ก่อนไปดู อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตาม และสั่นกระดิ่งไว้ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
รถน้ำขบวนส่วนตัว
ตอนนี้เรา ถึงที่อ่างเก็บน้ำ วันนี้มีแข่งเรือ แต่เรายังไม่เห็นเรือสักลำนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศอ่างเก็บน้ำที่เราชอบมาออกกำลังกายกัน โอ้ ความหมายของยา พื้นรถไตไป หลอกไม่ได้จะเอื้นไออะไรนะ จะเอื้นมันน้ำท่วมไง นี่คือฟรีไฟ
เฮ้ย พี่เรียนไม่
รอฟรีในโรงเรียนเหรอ นี่ก็อำนวยการค่ะ
ผมแฟนไป เนี่ย
โย
นางคนใส่เสื้อชูชีพทำไม พี่ว่าแล้วอาจจะมีความหวังที่จะเจอเพื่อน วัดเจอแป้งกาบู มาจากซื้อเปลือก
วันนี้ไม่รู้หมู่บ้านอะไร
เดี๋ยวไข่ใจก่อนวันเนี้ย วันนี้ไข่ใจ
ฝั่งนี้เป็นร้านค้านะคะ เยอะแยะมากมาย
เนี่ยไข่ใจไข่ใจ นารีรีนัน
กล้องนำทางเรา
นารี
อืม ลำขบวน
โอ้ยนู่นไงเรือ ไม่เห็น นู่นไงเรือเจอแล้ว
จริงใจยังดีน่ะลองคิดก่อนนะ มันก็ไม่ลดขึ้นสักคำ มันจะแอบสมอนหน่อยหน่อย คิดอะไร
เออนะ
ตรงนี้มันจะวุ่นวายนิดนึงนะคะ
ระวัง พอลองตั้ง
โอ้ โอ้ยพัดภาคจากคุณแม่เหรอ
เฮ้ย
นู่นไงเรือนู่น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 
สิงโต เจอเจ๊ห้าวด้วย
นี่เรือเรือเรือ โอ้โหเรือ
งั้นตอนนี้เปิดเวลากี่โมงแล้ว เจอเพื่อนด้วยว้าว
โอ้นี่กำลังเต้นกันสนุกสนาน โอ้โห อันนี้
แม่ตอนนี้กี่โมงแล้ว
โอ้โหมีกลางคืนน่าจะสนุกกว่านี้นะคะ
ตอนนี้จิวอะ
กลางวัน มีของกินเยอะแยะ
ถ้าจะมาเที่ยวนะแนะนำเอามอเตอร์ไซค์มา เนาะ
อืม
เอามอเตอร์ไซค์มา
こんにちは。がこんなに
ไป
好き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 
มอเตอร์ไซค์
好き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 
เรา
あどうしだ。
จะออกไปได้ไหมออกไปก่อนนี้เลย
好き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 。
นั่นไงคุณยาย นี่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 
あ
ฟังไหมบ๊ายบายไหม
こんにちは。
ยายไม่สนใจเลย
ถ้าลงไปหายายได้ไหมเนี่ย
นี่เราต้องหาที่จอดแถวนี้แหละ
こんにちは
บ๊ายบายยายยายจับรถเราไม่ได้
เขาจะต้องไปหายายไหมถ้าได้ลงรถแล้วอ่ะ
มันไม่ติดจอดเลยนะลูกเลย เที่ยวเที่ยว
อปพร
อ๋อตรงนั้นเป็นรำวงนะ
ลำมุงเดาไหนนุ่งไหน
ปัญหาคือมันไม่ติดจอด
เราได้ไหน
นุ่งไหนนุ่ง
โอ้ย
ลำวงลำวงนะ
ไหนนุ่งไหนนุ่ง เสียดายนะถ้ามีแทมเบอรีนตรงนั้นสนุกขนาด
นี่ไง นี่ไง
ออกที่บ้านเอามอเตอร์ไซค์มาดีกว่า
เออมีที่จอด
เออไปกลับบ้านไปปิกบ้านไป
นี่มันยาก
กลับบ้านกัน ซ่อนซีเลยเหรอปอ ซ่อนซีเลยเขาก็เคยซ่อนอยู่แล้ว
อ๋อนี่ไงสนามอันนี้มันก็จะมาเล่นกันอย่างนี้
มากับแม่ก็ได้แล้วแต่มันก่อปันโลกขี่มาด้วยคน
อ้าวไม่ได้ไม่ได้มาด้วยกัน
ไปได้ไปได้
ไปไหนต้องไปด้วยกัน
เออเขาคือครอบครัว สี่คนอยู่โรงเรียนเล็ก
ปัญหามันรถมาเจอกันหน้ากันเดี๋ยวนี้ รถถึงจะเข้ารถถึงจะออก
เดินนี่จิ้ว ดับปอนอะไรนะ
แล้วรถมันต้องแอบลงให้
รถสีมันมีรถสีเขียวตรงนั้น
คือว่าเสียดายนะผมมีแทมเบอรีน
สวัสดีครับวันนี้เรามาเที่ยวงาน ลอยกระเอ้ยไม่ใช่ดิไอ้ว่าพายเรือแข่งเรือนะครับของอำเภอ เทิงวันนี้เฟรมี่มายิงปืนนะลูกได้อะไรบ้าง
ไม่ได้อยากจะโมเยอะนะครับ
ตุ๊กตา
เป็นคนยิงได้นะครับส่วน
แล้วก็ยิงได้นะ
คนถ่ายนะครับยิงไม่ได้เลยนะครับ คนถ่ายนะครับ
<laughs> โอเค โชว์หน่อยโชว์แม่หน่อย เฟรมี่โชว์หน่อย เออสนุกไหมลูกสนุกไหม โอเคไป
นอกจากไปหมีเป๊ะ
ฮะ
หมีเป๊ะ
วันนี้คนจะ เริ่มเยอะแล้วนะครับเมื่อวานยังแต่เมื่อวานเยอะกว่านี้ครับ วันนี้เริ่มเยอะแล้วมีร้านอาหารเยอะแยะครับ สวยมาก ตอนนี้เฟรมมี่ไปเล่น อะไรนะไอ้ ที่กระโดดอะนะเรียกไม่รู้เรียกอะไรจำนะ ตามเฟรมมี่ไปดูหน่อย เขาเรียกอะไรครับเฟรมมี่มายายหน่อยลูก มาเล่นอะไรครับนี่เขาเรียกอะไร ฮะ เล่นดึง
แต่ถ้าอยู่ในเซ็นทรัลเขาจะเรียกว่า อันนี้บาสบอลครับ
อ๋อโอเคโอเค เดี๋ยวจ่ายตังค์แล้วลูก นี่นะครับเป็นบรรยากาศที่เด็กเล่นกัน เด็กๆชอบมาเล่นที่นี่กันมากนะครับ
ห้วยไข่ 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 ไหลเข้าเส้นชัย เอาแหมแล้ว กรรมการเส้นชัยปวดตับแหมแล้ว เอาเด้อ โดดโต เป่าหุ่นจิ้นหมังเฉามาหัน เอาลากจูงประกบเหียขึ้นไปเลยครับ
คณะกรรมการครับ ช่วย หายาล้างตาให้ คณะกรรมการตัดสินเลยครับ ใช้สายตาเยอะครับใช้สายตาเยอะ
พอวิดีโอขอเวลาพอวิดีโอกันเถอะ ม่วนก็พี่น้องเข้ามารอบชิงแล้ว นะครับลองหน้าทีหนึ่ง เพชรขันชัยกับโต้เราปัจจัยย่อยห้วยไข่กับหนีออกมาเลยกันใหญ่เต็กไปไปนี่น้อยเดียวนะครับ ต้องรอผลการตัดสินของคณะกรรมการนะครับ
ใจเย็นครับ รอธงสักครู่ครับ บอกไม่ได้จริงๆบอกไม่ได้จริงๆครับ รอดูธงครับพี่น้องครับ คณะกรรมการไม่รอช้าครับ ยกธงเรือน้ำสีแดงเพชรขันชัยครับ
โอ้โหเพชรขันชัยมาเต็กเอาไปหน่อยเดียวนะครับ เอาไว้ใครเอาไม่เด้อลงน้ำสองขึ้นไปครับ
นี่เป็นมุมศิลปะนะครับ
ทำการเล่นแล้วนะครับ ไปเต้นมาโมกับไปเต้นก่อน เดี๋ยวเชียร์บ้านตัวเขาแข่งกับไปมาเชียร์กันได้
เป็นปูนปลาสเตอร์ ให้เด็กๆ paint สีนะครับ
ไปอยู่ที่ไหนมาพอเด้อคงจริงนะโลกนะครับ
ใช่ไหมล่ะครับ เด็กๆนะครับเอาไว้สำหรับเด็กๆ paint สีนะครับ
หลวงเป็นโนน เป็นหลวงป้าบ่หลวงป้า
ตัวละ10 บาทมี10 บาท20 บาทมีนะครับ
สองสาม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับผมนะครับไปงานแข่งเรือนะครับ และได้ยิงตุ๊กตาที่ยิงปืนนะครับล้มไปได้
ไหนดูสิคะ
ส่วนน้องแพรวา
นี่ หมดเงินไปกี่บาท
หมดเงินไปประมาณ
เล่นอะไรบ้างครับ
20
พี่แพรวาเลยคะ วันนี้เป็นยังไงบ้างไปงานแข่งเรือ
ส่วน น้องแพรวาเจอปัญหาค่ะโทรศัพท์หายแต่ว่าที่ยังดีที่แม่ตามหาได้
ไหนดูสิ เป็น iPhone นะคะ เป็น6ค่ะ iPhone 6 ดูเขาแกะออกเตรียมตัวชำแหละขาย แต่ว่าพอดีว่าแม่ตามหาเจอ แล้วคลิปหน้าจะไปไหนอีกคะ
ไม่รู้ค่ะ
งั้นก็กดติดตาม
ตอนต่อไปนะคะ
โอเค บ๊ายบาย คุณพ่อกลับมาจาก ไปดูงานแข่งเรือมาก็มาให้อาหาร น้องฟาโรห์ค่ะ สนุกไหมคะ
สนุกครับสนุกมากเลย มีการแข่งเรือที่แบบแต่ละ หมู่บ้านมาแข่งกันครับผม แล้วก็เทศกาล นี้ก็ หลายปีแล้วเนอะ เพราะว่าผ่าน
3 ปีที่ไม่ได้จัด
เออ ไอ้ปันเจอปัญหาโควิดแต่ตอนนี้ก็สุดยอดแล้วได้มา มาร่วมเทศกาลแล้วก็มีดนตรีอะไรแบบค่อนข้างที่จะกลับมาเหมือนเดิมทุกอย่างละเนาะ แล้วก็ อาจจะถ้าจะให้ดีก็ใส่แมสก็น่าจะดีนะ แต่ถ้า ไม่ใส่ก็ควรจะใส่อะนะก็โอเคละ <laughs> ก็สุดยอดครับผม โอเค ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม ร้านไม้ม้วนแกลเลอรี่นะครับผมก็กด subscribe ติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไม้มะ กะได้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ